ผมเองอยากจะบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ จากการนำของนายณัฐวุฒิสายเกลือ นายสมบัติ หรือบก.ลายจุด ร่วมกับม็อบสามนิ้วเนี่ย เป็นการประกาศจุดยืนชัดเจนแล้วว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย นะครับต้องการเคลื่อนไหวเป้าหมายนะครับต้องการที่จะจาบจ้วงก้าวล่วงสถาบันอย่างไร นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับผู้ปกป้องสถาบันจงรักภักดี ได้จับตาดูคนเหล่านี้นะครับเป้าหมายสูงสุดนะ นะครับไม่ได้หวังเพื่อที่จะ ขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่มีเป้าหมายอย่างอื่นด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยพยายามที่สร้างให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรง นะครับมีการเตรียมการระเบิดเพลิงนะครับระเบิดที่ผลิตขึ้นมาเองอาวุธต่างๆมากมายเข้าถล่มใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจยั่วยุให้เกิดสงครามกลางเมืองในลักษณะอย่างนี้ ในขณะที่เกิดวิกฤตโควิดนะครับกลับไม่คิดที่จะห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับที่จะให้วิกฤตโควิดนี้นะครับได้ผ่านพ้นจากความทุกข์ยากความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนคนเหล่านี้ไม่มีจิตสำนึกครับ โดยเฉพาะนายณัฐวุฒิสายเกลือ ผมรู้จักดีครับ คนนี้เนี่ยกล้าทุกอย่างได้เคยประกาศแล้วนะครับได้เคยขึ้นเวทีในสมัยปีห้าสามว่า นะครับ พร้อมที่จะรับผิดชอบเกิดเหตุการณ์เผาศาลากลางเผาบ้านเผาเมืองอย่างไรเนี่ยพร้อมจะรับผิดชอบ ดังนั้นนะครับคนเหล่านี้เนี่ยกล้าที่จะเหยียบย่ำก้าวข้ามศพ นะครับนักรบขึ้นไปเอาตำแหน่ง รัฐมนตรีได้หรือตำแหน่งใหญ่โตเพื่อหวังรางวัลจากนายใหญ่ ดังนั้นผมจึงบอกว่าคนเหล่านี้ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองไม่ได้มีอุดมการณ์อะไร สู้เพื่อเอาผลประโยชน์ตัวเองผู้สู้เพื่อเอารางวัลให้กับตัวเองนะครับใครจะบาดเจ็บล้มตายอย่างไรไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวขอให้ตัวเองได้เป็นใหญ่เป็นโตและสู้เพื่อรวย จุดยืนอุดมการณ์ไม่ได้มีอะไรครับยิ่งคราวนี้นะครับมาจับมือร่วมกับม็อบสามนิ้วนะครับ โดยเฉพาะเครือข่ายนะครับของบุคคลที่คิดล้มล้างสถาบัน และรับนโยบายจากนายใหญ่ทางไกลแล้วผมว่าคราวนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนคนที่ปกป้องสถาบันพี่น้องประชาชนนะครับ จะยอมให้คนเหล่านี้มาทำลายบ้านทำลายเมืองนะครับทำลายประเทศชาติและสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนต่อไปไม่ได้ครับ ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ประณามคนเหล่านี้ครับ อย่าให้มีที่ยืนในสังคมไทยอย่าให้นะครับฝากพี่น้องจับมือกันช่วยกันครับ